งอิงตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นางก็เป็นคนเดิมทำไมต้องอยู่กับอุ๋งอิง มันเป็นความผูกพันมากกว่า ตั้งแต่นางเข้ามาทีแรกอะ รู้สึกได้เลยว่านี่ตนนาง
เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่หลายคนประทับใจมากๆนะครับสำหรับวันนี้หลังจากที่พ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์ได้ออกมาโพสต์ข้อความร่ายยาวถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับหากย้อนกลับไปครับทุกคนในสมัยที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก้าวเข้ามาเป็นสมาชิกในองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงใหม่ๆพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์นี่แหละครับทุกคนก็เป็นอีกหนึ่งผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยถามไถ่สารทุกข์สุขดิบอุ๋งอิ๋งอยู่เสมอว่าขาดเหลืออะไรให้บอกพ่อได้นะครับและปัจจุบันนี้นะครับคู่พ่อลูกก็ยังรักและก็ยังเหนียวแน่นกันอยู่เหมือนเดิมนะครับอย่างวันนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนก็ได้นำกระเช้าไปไหว้ขอพรปีใหม่กับพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์นั่นเองนะครับอย่างที่ทุกคนทราบกันเป็นอย่างดีว่าในช่วงนี้พ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์เนี่ยก็ไปดูแลวงสองนะครับไปเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ให้กับวงสองครับทุกคนหน้าที่ก็แตกต่างกันออกไปอาจจะไม่ค่อยได้มีเวลามาเจอลูกสาวนะครับทุกคนและช่วงนี้สาวน้อยลำเพลินโชว์เนี่ยอาจจะไม่มีงานนะครับพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์ก็ได้อยู่กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับพ่อกานต์ชัยได้โพสต์ข้อความร่ายยาวนะครับหลังน้องได้นำกระเช้ามาไหว้ปีใหม่ขอพรพ่อกานต์ชัยนะครับพ่อกานต์ชัยได้เขียนข้อความเอาไว้บอกว่าไม่ว่าจะปีใหม่หรือวันพิเศษวันไหนก็ยังเหมือนเดิมสำหรับลูกสาวคนนี้คือที่หนึ่งในใจพ่อเคยบอกอยู่ตลอดเวลาว่าอุ๋งอิ๋งคือคนที่พ่อรักและมอบความจริงใจให้กับอีหลาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้พ่อก็ยังรักและก็หวังดีกับอีหลาถึงแม้ว่าเราจะไม่ค่อยได้เจอกันเพราะต่างคนต่างทำหน้าที่ของแต่ละคนพ่อก็จะอยู่เคียงข้างและเป็นกำลังใจให้กับอีหลาต่อไปมาช้าแต่มาจ้าอุ๋งอิ๋งสวัสดีปีใหม่พ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์นั่นเองครับหลายคนบอกว่าน้ำตาไหลครับทุกคนเมื่อได้เห็นบรรยากาศที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนำกระเช้าไปไหว้ขอพรปีใหม่ให้กับพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์นั่นเองนะครับและพ่อกานต์ชัยเรียกได้ว่าในช่วงนี้ครับก็โอ้โหนำมาเลยน้ำใจครับมามอบให้กับลูกสาวเยอะมากๆเลยจาก FC พลังเงียบบ้างนะครับมาลัย7227บ้างช่วงนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงรับทรัพย์เนี่ยน่าจะเฉียดล้านแล้วครับทุกคน7227เนี่ยกระแสยังไม่ซาเลยนะครับ FC แฟนคลับยังมอบมาลัยน้ำใจให้กับน้องอย่างต่อเนื่องจริงๆครับอย่างเมื่อวานแล้วก็เมื่อวานก่อนนี้เสี่ยนนท์และก็พ่อกานต์ชัยก็ได้นำเงินมาให้กับน้องเนี่ยทีละโอ้โหครึ่งแสนกันเลยทีเดียวครับทุกคนสะอื้นสะออนในบุญวาสนาของอิงเพชรบ้านแพงจริงๆนะครับแล้ววันนี้ประทับใจมากๆทุกคนแล้วครับมีความรู้สึกไงบ้างหลังจากที่อิงเพชรบ้านแพงครับได้นำกระเช้าไปไหว้ขอพรปีใหม่พ่อกานต์ชัยและพ่อกานต์ชัยก็ออกมาเปิดเผยความรู้สึกแบบนี้นะครับต้องบอกแบบนี้ครับทุกคนว่าตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ เราได้เห็นความเคลื่อนไหวของพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาโดยตลอดนะครับพ่อคนนี้ก็ยังรักแล้วก็ห่วงใยลูกสาวอยู่เสมอ อย่างที่กล่าวเอาไว้ข้างต้นแหละครับทุกคนว่าแต่ละคนเนี่ยก็มีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบนะครับพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์ก็ต้องไปดูแลวงสองและอาจจะต้องมีการบริหารหรือว่ามีการถ่ายคลิปต่างๆ เพื่อทำให้วงสองเนี่ยมีกระแสแล้วก็ให้ลูกๆในวงสองครับมีงานเพิ่มมากขึ้นเนาะเพราะว่าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเองวงหนึ่งเนี่ยโอ้โหมีงานแทบจะทุกวันใช่ไหมทุกคนนี่คือการบริหารจัดการของบอสโจยมนินทร์ครับถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันแต่ความรักก็ยังมีให้กับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่เสมอนั่นเองครับทุกคนเป็นภาพที่ประทับใจมากๆนะครับซึ่งปีใหม่ที่ผ่านมาอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องก็ได้นำกระเช้าไปไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยภายในองค์กรแทบจะทุกคนเลยทีเดียวครับทุกคนนี่คือความน่ารักของอิ๋งเพชรบ้านแพงหลายคนก็เฝ้ารอวันนี้ใช่ไหมครับวันที่น้องจะได้นำกระเช้าไปไหว้พ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์ซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่โอ้โหเรียกได้ว่าพ่อกานต์ชัยเนี่ยมีการไลฟ์สดนะครับแล้วก็มอบมาลัยให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในทุกๆปี อย่างที่บอกนั่นแหละครับทุกคนว่าหน้าที่เนาะก็เปลี่ยนไปตามบริบทต่างๆ อย่างพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็เติบโตมากยิ่งขึ้นอุ๋งอิ๋งเองก็เหมือนเป็นผู้นำทีมงานแทนพ่อโจได้ในวงหนึ่งใช่ไหมครับพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์เนี่ยก็นะเติบโตขึ้นไปเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในองค์กรสาวน้อยลำเพลินโชว์นั่นเองครับอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็นำกระเช้านะครับไปไหว้พ่อกานต์ชัยนะครับชอบมากเลยสำหรับคำพูดของพ่อกานต์ชัยเนาะทุกคนไม่ว่าจะปีไหนๆหรือวันพิเศษไหนๆก็ยังเหมือนเดิมสำหรับลูกสาวคนนี้ก็คือหนึ่งในใจพ่อเคยบอกอยู่ตลอดเวลาว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยคือคนที่พ่อรักและมอบความจริงใจให้กับอีหลาตั้งแต่วันแรกจนถึงทุกวันนี้พ่อก็ยังรักเหมือนเดิมหวังดีกับอีหลาเหมือนเดิมนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยได้เจอกันต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองแต่พ่อก็จะอยู่เคียงข้างและเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องตลอดไปนะครับมาช้าแต่มานะสวัสดีปีใหม่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับทุกคนนี่คือความน่ารักของอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนความเสมอต้นเสมอปลายของน้องนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาหลายคนเนาะชาวเน็ตหรือว่า FC แฟนคลับอาจจะมีความเข้าใจผิดไปบ้างแต่พอวันเวลาเนาะทุกคนมันผ่านมาแล้วเนี่ยทุกคนก็จะรู้แหละว่าพ่อกานต์ชัยรักใครมากที่สุดนั่นเองนะครับทุกคนเนาะบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าพ่อกานต์ชัยทำไมถ่ายคลิปน้องน้อยลงไม่ไลฟ์สดมาไลฟ์ให้กับอีหลาแล้วหรอซึ่งบริบทอย่างที่บอกนั่นแหละครับทุกคนการทำงานมันเปลี่ยนไปเนาะก็ต้องปรับไปตามบริบทต่างๆนั่นเองครับที่หัวหน้าวงอย่างบอสโจยมนินทร์เนี่ยได้มอบให้เนาะทุกคนวันนี้ก็ทุกคนแหละครับมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับแล้วก็ฝากทุกคนด้วยเนาะกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็วันนี้นำภาพสุดน่ารักพ่อกานต์ชัยก็ได้นำเงินเนี่ยมามอบให้กับลูกสาวด้วยนะวันนี้โอ้โหนี่แหละครับแบงค์เทาแบบปังมากๆยังไม่ขึ้นเวทีเลยอิงเพชรบ้านแพงก็ได้รับมาในน้ำใจแล้วครับทุกคนสำหรับมาลัย7227ปังจริงๆนะครับทุกคนลูกสาวเนาะแล้ววันนี้นะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำการแสดงอยู่ที่อำเภอสตึกนะครับจังหวัดบุรีรัมย์ครับวันนี้รู้สึกว่า รุ่นพี่นะครับเพื่อนๆอุ้มอิ้มเนี่ยจะไปชมน้องอยู่นะทุกคนเดี๋ยวนำภาพบรรยากาศมาฝากกันแล้วกันเนาะบอกเพื่อนอยู่ถ้าไปชมเนี่ยให้ส่งภาพมาฝากคาดว่าวันนี้นะครับคนที่จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยไปชมน้องกันแน่นอย่างแน่นอนครับทุกคนที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์เนาะถ้าช่วงนี้อุ้มอิ้มอยู่บุรีรัมย์ก็เสียดายมากเลยไม่ได้ไปชมสำหรับวันนี้เนาะทุกคนมาใกล้บ้านด้วยนะครับแต่ไม่มีโอกาสได้ไปเพราะว่าช่วงนี้อยู่ชลบุรีนะครับเดี๋ยวรอพ่อโจงอิงมาในช่วง 23-24 ไปกันแน่นอนครับทุกคนคลิปนี้อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอิมด้วยขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับทุกคนเลยนะครับที่ติดตามอิมข่าวกระแสมาโอ้โหตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็ 200,000 กว่า Subscribe แล้วขอบคุณมากมายจริงๆครับขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับที่ได้ชมคลิปอิมข่าวกระแสแล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับฝากทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ทุกคนเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับวันนี้นำรูปภาพบรรยากาศของอิงเพชรบ้านแพงแล้วก็พ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์เนี่ยมาฝาก FC แฟนคลับทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนครับ